ไปไม่เป็นเขาคิวผิดผิดถูกถูกไปหมดแล้วค่ะคุณทนาย
แล้วนี่อะไรขายอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นเครื่องเสียงดังพี่
เฮ้ย เครื่องอะไรมาเสียงดัง
เครื่องปิ้งขนมปัง
เฮ้ย ดังไม่พอหลงด้วยเมื่อกี้ มีอะไรอีกตลกตลก
นี่เลยพี่ที่ถ่ายเอกสารพี่
ไอ้น้องตลกแล้วนี่มันกล้อง
พี่ก็เอากล้องไปถ่ายเอกสารสิพี่
โอกาสที่คุณจะได้เป็นเศรษฐีกลับมาอีกแล้วอาราบัสและดีมอล3 in 1 ยิ่งชงยิ่งดีปี 2 ชงทุกวันลุ้นเป็นเศรษฐีได้ทุกซองลุ้นรถกระบะมอเตอร์ไซค์ทองคำและรางวัลอื่น 859 รางวัล รวมมูลค่ากว่า2,200,000 บาท แค่ชงดื่มอร่อยทุกวันแล้วส่งซองเปล่าของกาแฟอาราบัส3 in 1 หรือเครื่องดื่มดีมอล3 in 1 รสชาติใดแบบใดก็ได้เพียง1ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้เลย เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 หมดเขต 31 ตุลาคม 2564 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม Facebook ดีมอลไทยแลนด์และอาราบัสคอฟฟี่นะคะ
ยามาฮ่าฟินมีสีใหม่แล้วนะรู้ยัง
รู้แล้ว มีแล้วด้วย นี่ไง สวยเนาะ
ขี่ทุกวัน ฟินทุกวัน
แถมฟินเขากล้าให้ รับประกันทั้งคันนาน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน
หอมครับ นุ่มครับ ถูกใจครับเอลเซ่ซองนี้ เอลเซ่ layer cake ถูกใจ ถูกใจ ใครๆก็อยากชิม โอ้ยเนาะ Euro
Keep challenging for more freedom to explore จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
อร่อยมีประโยชน์ต้องกล่องนี้
ไมโล สูตรน้ำตาลน้อยกว่าแคลเซียม 2 เท่า มีส่วนผสมของมอลต์นมโกโก้ ให้ลูกลุย พร้อมประโยชน์เต็มกล่อง
อร่อย
ลองเลย
ระวัง ระวังเคี้ยวเพลิน เคี้ยวปีโป้กัมมี่
Euro
คราบหนักกองโต ต้องใช้โปร ที่มีพลังบลูพลัส คราบหมองเหม็นกระเด็นกระเจิง หอมสะอาด มีโปร มือโปร คุ้มสุดๆ ต้องโปร
น้องแมวหาย ช่วยไงดีนะ
สูตรใหม่โฟโมสโอเมก้า369 โก1 plus มี DHA 27 มิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ใช้รถบังคับหาแมวผ่านทีวี
โฟโมสโอเมก้า369 โก1 plus และ4 plus สูตรใหม่
นี่คือสถานีของคนรักเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ
หรือ
จะเพลงนี้
โยใส่หมูหรือเปล่า จะใส่หมูสับหรือ หมูบด
ปิดท้ายด้วยเพลงนี้ มัดรวมความฮาทุกบทเพลง ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าที่บริษัทฮาไม่จำกัดทั่วไทยจ้า
ใครใครก็ไว้วางใจ ทุกที่ทั่วไทยบอกเลยเข้มข้นหอมมัน จะทำแกงหรือของหวานก็เหมาะ กะทิชาวเกาะที่อยู่คู่กันมานาน ก็ใช้ทั้งที่ร้านที่บ้าน เข้มข้นหอมมันหนึ่งในใจคนไทย
อัมพลฟู้ด
อาเต้ เลิกเปลี่ยนของใช้เต็มบ้านเลย หมดไปเท่าไหร่น่ะ
นู่นดิแม่
ไม่เหลือไว้ลูกเลย โอ๊ยจะไปลองออกมา
อาม่าที่พ่อเปลี่ยนไม่ใช่แค่ประหยัดไฟ แต่ยังช่วยทำให้อากาศดีด้วยนะม่า
เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้โลกใบนี้ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ 5 เพื่อลมหายใจที่ดีของคนรุ่นต่อไป
เยี่ยมเลย
The Star Idol สัปดาห์ที่ 4 กับความสามารถที่ทำให้กรรมการต้องหนักใจ
ร้องก็ดีแรปก็ดี attitude ทุกอย่างความเป็นคุณเนี่ย มันทำให้เราอินไปกับคุณมาก
ตัวพี่เองค่อนข้างเห็นต่างกับพี่ลิเดีย ถ้าถามตัวพี่เองตอนนี้พี่ยังมองไม่เห็น The Star Idol ในตัวของน้อง วันนี้พี่ยังไม่ได้ผ่านนะครับ
คือไม่รู้ว่าเขาเป็นได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้เหมาะแต่รู้สึกว่าแบบเราดูแล้วเรารู้สึกเรา entertain เรา happy มากที่เขาอยู่
ดีแล้วดีแล้ว
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
สนับสนุนความฮาโดย กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟินยามาฮ่าฟิน AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย Car for Cash สินเชื่อเพื่อคนมีรถ ช่วงฮาเซอร์วิสตอนรีโมทอัจฉริยะ